สวัสดีครับเพื่อนๆครับตัวนี้นะครับเป็นโคมไฟเปลี่ยนสีได้นะครับ ติดเพดานนะครับของ EVE นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือความสว่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยความสว่างเขานะครับถึง สามสิบหก วัตต์ หรือถ้าเราเรียกเป็นลูเมนก็คือ สามพันหกร้อย ลูเมน คือตัวปกตินะครับ ประมาณเขาจะประมาณแค่ ยี่สิบสี่ วัตต์ ความสว่างจะประมาณ สองพัน ลูเมน แต่รุ่นนี้เนี่ย สูงถึง สามพันหกร้อย ลูเมนนะครับ เรียกง่ายๆก็คือประมาณ สอง เท่าเลยนะครับของโคมไฟตัวอื่นๆนะครับ แล้วลายเขาเนี่ยสวยงามมากเห็นไหมครับ เป็น อ่า นะครับ เป็นลายออกจะเป็นกลีบดอกบัวใช่ไหมครับ สวยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูกันไหมครับ วิธีเปิดนะครับ ง่ายนิดเดียวเอง วิธีต่อก็นี่ครับ แค่นี้ครับ สายสองเส้นจ้ำกัน จบแล้วครับ แล้วก็เวลาเราจะเปลี่ยนสีนะแค่เปิดสวิตช์อย่างนี้นะฮะ โอ้โห สว่างมาก สวยไหม นี่สีขาวนะ เวลาเปิดครั้งแรกได้สีขาว สวยมากนะครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ จะได้สี สี warm นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีระยิบระยับนะครับ นะ จะมีแบบระยิบระยับ เขาจะมีแบบ ทำเป็นแบบคล้ายๆกากเพชรนะครับ กากเพชรทำให้ดูแบบระยิบระยับสวยๆเหมือนมีเพชรนะครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ก็จะได้สี cool อีกสีหนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามสี นี่คือสี cool สี cool นี่สบายตามากเลย เป็นสีที่เอาไว้อ่านหนังสือดีนะครับ แหม ใครจะอยากได้สีเดียวตลอดใช่ไหมครับ ในห้องนอนเราหรือว่าห้องโถงเราบางทีใช่ไหม เราก็ชอบสีขาว เราก็แค่ปิดไฟ และเปิดใหม่ก็จะได้สีขาวใช่ไหมครับ สีขาวนี่ก็ทำงานใช่ไหม ไว้ทำงานง่ายๆเลย ส่วนสี warm อ่า สี warm ก็จะเป็นแบบ relax นิดนึงนะครับ ทำแบบทำให้เรารู้สึกถึงความผ่อนคลายใช่ไหมครับ แล้วก็มีสี cool white นะครับ เอาไว้อ่านหนังสือได้ นี่ถนอมสายตานะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโคมติดเพดานที่มีขนาด ไซส์ปกตินะครับ ความเส้นผ่าศูนย์กลางเขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ หรือว่าประมาณ สิบหก นิ้วนะครับ สวยมากเลยตัวนี้นะครับ เปลี่ยนหลอดก็เปลี่ยนง่ายนะครับ มันเป็นข้างในมันเป็นหลอด อ่า แม่เหล็กอยู่แล้วนะครับ อ่า ตัวนี้อายุการใช้งานของเขา เขาเคลมเลยนะว่าของเขาเนี่ยอายุการใช้งานสูงที่สุดในตลาดปัจจุบันนี้ เพราะว่าตลาด LED ปัจจุบันเนี่ยเขาจะสูงประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ชั่วโมง ตัวนี้เนี่ยเขาบอกเขาใช้ได้ถึง สามหมื่นห้าพัน ชั่วโมง เพราะเขาใช้เม็ด LED ที่มีคุณภาพสูงนะครับ อันนี้เป็นของบริษัท EVE นะครับ เพื่อนๆสนใจทักมาได้เลยนะ ตอนนี้มีจัดจำหน่ายแล้ว แหม ผมยังชอบเปลี่ยนสีอยู่ เจ๋งนะ สวยไหม ผมว่าสวยมากเลยอะ ลายคือผมเห็นหลายรุ่นและลายมันก็แค่เรียบๆ รุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นลายแบบ เนี่ย ให้ดูใกล้ๆนะ มันจะมีแบบระยิบระยับอะ แล้วงานเขาปราณีตมากเลยอะ เป็นเพชรอะ สวยนะ เนี่ยไว้กลางคืนอะ สวยมากเลย